สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกล่าวสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็อยู่มาไห้เมื่อนาคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไสดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็หนาวเลยเนาะก็ เอ่อเข้าสู่ฤดูหนาวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสบิวกะบ่มีหยังหลายเนาะกะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าทุกๆท่านนั่นแหละเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องไปไสมาไสกะระมัดระวังนั่นแหละเนาะพี่น้องซุมื้อนี่บ่คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> หนาวแล้วเนาะแล้วก็พยาธิการระบาดคือว่าแหละเนาะพี่น้องไปไสมาไสกะให้รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อสบิวก็คิดฮอดคือเก่าหั่นแหละเนาะกะอยู่เมื่อไห้เมื่อหน้าเลยพี่น้อง ลมแท้ๆเนาะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บปากกับปานนั่นนี่เป็นศพสะดวงแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่อ่าเป็นอันตาต้ออะไรเป็นพีสายตาในนี่อะไรพี่น้องก็เศร้าอะไรเนาะแล้วก็หลังจากที่เศร้าแล้วก็เป็นต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าเดือนนี้เนาะมีแต่แนวเป็นพี่น้องเอ้ยก็อยู่เมื่อไห้เมื่อหน้าเลยเนาะว่าสิไปอันขุดสวนน้ำอีพ่อหั่นแหละอ้อมหัวอะไรพี่น้องหัวอ่าอยู่นองเทิงหั่นแหละมันบ่ค่อยดีปานใดหั่นแหละพากันอันตัดน้ำอ้อมเมียนเพื่ออันบ่ให้แบ้บ่ให้งัวบุเข้าได้หั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเราปลูกเครื่องปลูกพอได้กินหั่นแหละเนาะก่อนสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะสบิวก็ได้เอาอันเอาเนื้องัวน้ำเพิ่นพี่น้องเพิ่นตกพูดเนาะเพิ่นมาเอาเพิ่นเอามาให้หั่นแหละพี่น้องก็ซื้อซอยเพิ่นเนาะก็เซ็นกินนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ามียามใดจึงเอาให้ก็ได้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เอามาให้พูดหนึ่งเพิ่นเอามาให้แรงวานนี่อะไรพี่น้องแล้วก็อ่าลาบแล้วครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สบิวก็สิเอามาอันต้มสู่อีพ่อกินอยู่เมื่อหน้าพี่น้องก่อนไปอันตัดหาวหัวอ้อมหัวอะไรเนาะก็สิมาอันต้มสู่อีพ่อกินอยู่เมื่อหน้าพี่แหละก่อนสิไปเฮ็ดเวียกก็ได้ก็กินข้าวกินน้ำก่อนหั่นแหละเนาะพี่น้องจักหน่อยสิบ่มีแฮงขุดเนาะ <laughs> ขุดลักหัวก็สิบ่ได้ปลูกหยังหลายดอกพี่น้องแต่เก่าก็สิปลูกหมากโมหมากแตงหั่นแหละเนาะน้ำบ่มีพี่น้องบ่มีพายกั้นเมียนคือหน้ากระเจ้าเนาะหน้ากระเจ้ามีพายกั้นเมียนน้ำหลายพี่น้องหน้าข่อยน้ำบ่พอแล้วปีนี้น่ะบ่ได้บ่ได้ปลูกดอกหมากโมหมากแตงก็ได้คันสิปลูกก็ปลูกพอได้กินเนาะปลูกบ่ได้ขายดอกพี่น้องปลูกแต่บ่อนข่อยไปหดนั่นแหละก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องปลูกปีนี้เนาะก็น้องทงก็น้ำหลายอยู่พี่น้องแต่ยันมันบกคือปีปีกายนี่ก็อีพ่อเราก็ได้ลงไปใส่ป่าเนาะแล้วก็ปลาก็น่าสิหลายอยู่พี่น้องเฮาก็บ่ได้กินปานใดเนาะกินแต่แถวห้วยแถวห้องไปก็แล้วเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ยอย่าเช็ดแนวใดอันนี้ หนาวอีหลีเนาะฮอดฤดูมันแหละพี่น้องประมาณ สามสี่ เดือนผู้ประจักษ์จังสิได้วิทย์ยามหนาวเนาะ ปีกายนี่หนาวปีกายนี่สบิวกะเป็นคือกันพี่น้องเป็นฮอดฤดูหนาวแล้วมันสิเป็นเลยเนาะศพสบิวนี่ เป็นศพสะดวงปีกายนี่ก็เป็นพี่น้องเป็นนักแห้งเติบปีกาย ปีนี้ก็มาเป็นบ่อนเก่าอีกแล้วเนาะนี่ อ่าหลายๆคนถ้าเบิ่งคลิปสบิวปีกายนี่น่าสิฮู้พี่น้องว่าสบิวเป็นเนาะเป็นคือปีกายนี่หั้นแหละ เดี๋ยวสบิวก็ดังไพ่เลยแหละเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่า เครื่องในแล้วก็ซี้นกระดูกมันแหน่อีหยังหั้นแหละห้าร้อยก็พอกินอยู่พี่น้องเพิ่นว่าซี้นงัวน้อยเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี้พี่น้องตอนแลงเนาะเดี๋ยวสบิวก็สิให้เบิ่งเลย เดี๋ยวสบิวก็สิพาไปอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้องก่อนไปเฮ็ดเวียกเนาะก็สิพาไป ต้มเครื่องในล้างต้มนั่นแหละพี่น้อง มากับรถคู่ใจข่อยพี่น้องในซาเล้งข่อย เดี๋ยวสิ ต้มสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลยพี่น้อง กระถางเฮาก็ได้ สบิวก็แต่งมาแบบซี่เลยพี่น้องแต่ละมื้อเพราะว่าอัน คำเอาปะไว้เฮาบ่ได้อยู่หั้นแหละ บ่ได้อยู่หน้าหน้าลุ่มเนาะอีพ่อก็อยู่หน้าเทิงกะ เกลือแป้งนัว นี่กระถางเฮาก็ได้พี่น้องนี่เด้ ก็สิจงไว้อยู่ในเฮือนแน่พี่น้องแล้วก็ ก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะนี่ก็ซี้นงัวน้อยเพิ่นว่าพี่น้องก็หลายเติบเนาะห้าร้อย นี่ก็ครอบครัวน้อยซำสบิวนี่ก็ได้กินหลายมื้อเติบเป็นทิศปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยยอมกินเนาะ เดี๋ยวสบิวก็สิขอโตวไปล้างเนื้องัวกระดูกงัวต้มก่อนพี่น้อง <laughs> นี่ก็สิล้างอัน กระดูกนั่นแหละพี่น้องกระดูกบ่แม่นกระดูกข่อยดอกพี่น้องเอ้ยกระดูกงัว <laughs> โว้ยธันวาเอ้ยเจ้าสิกินน้ำข่อยบ่ ต้มมันใส่มันพี่น้องต้มเครื่องในมันเนาะ ต้มสู่อีพ่อกิน อีพ่อจะไปทางไหนล่ะ อยู่เทิงผู้ประจักษ์ โอ้ยเย็นเด้ ต้มกระดูกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผัดบ่เป็นดอกอันนี้ซีนมันแต่ว่า มีหยังเอาอีพ่อ มันสิปิ้งเอาอัน มีนาเมษามาตอนนั้นอีพ่อผู้ดอกอันนี้ หืม เราอะไรคนดูได้นะ มีดาเมษา จะไปใช้พ่อ ไผมาหลักหอย <laughs> พ่อจะกัดคอ ไผนะพ่อ
ลูกอีบุญกับลูกอันกีฬาประการ
โอ้ยมาจากพ่ออัน แช่มังหอยเมียนในเฮือนเฮาคือมังหอยหน้าเฮาแท้เฮาว่ะ ไม่ไม่ใหญ่เพิ่นว่า <laughs> เจ้าเอาไปหลักมังหอยงมมังหอยพ่อเฒ่าบ่จักว่ะ ยันแม่นแล้วสักแช่ครึ่งกระทั่งน้อยเมื่อวานนี่
น่ะ แล้วจะมาหาอีกฉัน
จักแล้วบ่ให้เขาหาก็นำกินเขาบ่ได้กินนะเขาสิเอามาลิ้นได้ค่ะ ต้มกันพี่น้อง
จากคนพ่ออยู่คน
โอ้ยลมแท้เด้ลม ต้มซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวสบิวกับสีปิ้งน้ำกับปานนั่นเนาะ ตอนนี้เราก็ ต้มแล้วเนาะพี่น้อง ต้มเครื่องในกระดูกกระเดี่ยวมันนั่นแหละเนี่ยพดรวยรวยรวยโอ้ยพี่น้องเอ้ย จังนั้นก็ได้กินแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปิ้งเนื้อมันพี่น้อง ก็สิอ่อนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นชิ้นงัวน้อยเนาะ โอ้ปุ่มเลย ลมพี่น้องเอาอันสังกะสีขาดอันน่ะ บังไว้อยู่ โอ้ยฮ้อน ต้มเครื่องในฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ยามหนาวซ้ำ สบิวกะยังบ่ได้ไปซื้ออันเสื้อให้อีพ่อ เสื้อแขนยาว หนาวๆแห้งๆพู้นแหละบัดเข้าเมืองพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจักมือใดแหละ เคี่ยวถ่านนี่นะ บัดเข้าเมืองเซโนพู้นแหละจังสิได้ซื้อให้อีพ่อจักมือได้แหละ ต้มใส่มะขาม สบิวกะจี้มะเผ็ดนะเนาะพี่น้องจะมาตำ ลืมเอาโคก ลืมเอาโคกกับสากมา <laughs> มันก็สิแหลกกูที่พอ ตัวข้าวพี่น้องน่ะ ตกออกกับปานนั่น <laughs> ต้มเฮากะสิได้ปรุงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสุกแล้วแหละเนาะแต่ว่ามันสิ หยาบมาแหละเฮาบ่ได้ต้มเฮิงหิวข้าวเลยได้พี่น้องเอ้ยก่อนสิไปเฮ็ดเวียกก็ได้ ตามแล้วสบิวก็สิใส่น้ำต้มเอาเนาะ
โอ้ยเอาเย็นก่อน โอ้ อ๋อตัว โอ้บ่วงสองอันมันอยู่นะ โอ้ย เอาเลย มาซอยมาซอยมา ซอยใช้เพียงกับมือ
กินรสกินกันเลย
ทำเรียนนี้
นี่มันทันที่ชุก พี่
อ้าว
ลูกสาวและพี่น้องกินต้มก่อน
ดึงลงดึงลง
เอาออกใส่ใบตองไว้
ไม่ยัง
ตอนมันฮะเออ
อ้าว
เอาน้ำมันใส่ถ้วยซด ซด
อ้าว
ร้อนๆได้พี่น้อง
อุ้ย
ทักทายสบายดีเด้อเนาะทุกคน มากินข้าวนำกันมื้อนี้
พอแล้วนะ
อยู่เมือไร่เมือนา
ต้องหลายแท้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
หนาว หนาวแรง
ดูดู
ต้มกับโบเปื่อยปันไดดอก
งัวน้อยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า
ได้ได้น้ำ
เกลือนะ ใส่หรือบ่เกลือค่ะ
จังแหละ แล้วโอ้ก็เสร็จบัน
ป๊าดโธ่
กระโดดโลด
โจกโลดพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันเค็มคักปานหยังบาดนี้ เต็งว่าได้
อยากชิมนะ
<laughs>
เลือดนะ
มันยังบ่เค็มปานใดดอก
มันทันเปื่อยเด้ซะ
มันยังบ่ทันเปื่อยเดี๋ยวคาร่นมันได้
ถอกออกถอกออก
พอให้นะ
ถอกน้ำมันใส่ถ้วยนะ จักหน่อยมันสิเค็ม มามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ บรรยากาศหนาวๆ สดต้มร้อนๆ
เล็กๆนะ
มาเด้อพี่น้อง
หนาวมานี่ก็ประมาณสองสามมื้อแล้วแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันลมพัด ลมพัดไปอั่น
เร็วเร็วเด้อ
กอสังไพร
อยู่ใกล้อยู่ไกลพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้
แซ่บเนาะ กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย
เร็วเร็วเด้อ
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะ ไปเบิ่งปิ้งกัน
กินข้าวนำกันพี่น้องสามคนพ่อลูกเรา
หายแล้วลูกนะ ใครอ่ะ
โอ้ <laughs> อยู่ทางหลังผู้กำอยู่
ที่ นอนกองอยู่
ปะอันน้อยๆนะไว้ อยู่เรือนผู้สองพระองค์เพิ่นเนาะ เดี๋ยวจำพรสิขออ่านะ โตไปกินข้าวก่อนเด้อเนาะเอฟอันพี่น้อง
เอาแบบสำลาสำลาแล้วเนาะ
สำราญน้ำตาย่อยบ่
ยันที่พอเห็นบ่ได้หันเอาเอาซีน
มีปิ้งพร้อม
นี่พี่น้อง
แหมๆแดงๆ
แซ่บๆสำลา เดี๋ยวพอเราเห็นบ่ได้ดอกกระดูก
มันส่งช่างบ่
โอ้ย
สร้างกระหีบนั่นเด้ มีอยู่หีบหนึ่งเอามาให้สร้างเนาะแต่ว่าเราก็บางเราก็บ่ได้เลี้ยงของกินดอก แล้วก็ก็มีก็ปันเพิ่นกินนำ เพิ่นมาสานงานต่อเพิ่นหยุดช่วงโควิดหั้นแหละงานเพิ่นตกค้างไว้ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง โอ้ลูกอีพ่อกำลังมาเลย
บ่ได้ด้วยค่ะ
ค้างอยู่ตัวเท่า ค้างอยู่อย่าง
พี่น้อง ได้ยินบ่เนาะเสียงอ่า ลมพัดใบไม้ เสียงอู้อู้อยู่
ตอนนี้เฮาก็พากันกินข้าวกับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็สิพากันไปเวียกไผเวียกมันแล้วเนาะบัดนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นแหละก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ